ทริปนี้เราจะพาทุกคนไป ชมบรรยากาศในฤดูฝน ที่ภาคกลางหุบเขาในประเทศลาว สถานที่ซึ่งรายล้อมไปด้วยเสียงน้ำตก และบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากสุดยอดเลย เพราะว่าเรามาทางเส้นทางธรรมชาติที่มันสามารถไปท่องพักของเราได้
ร่วมเดินทางไปกับพวกเราสองคน PuifaiBigm กับที่พักที่มีชื่อว่าน้ำเปียนยอละปาในประเทศลาวกันครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
เจอกับปุยฝ้ายแล้วก็
กับ
บี เอ็ม นะคะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่
เราอยู่กันที่ด่านลาวทางหนองคาย
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะมาทำเรื่องเอารถยนต์ส่วนตัวข้ามไปฝั่งลาวนะครับ
ใช่ค่ะ เราต้องไปทำเอกสารกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงนะครับ
ไปฮะ
อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมไปก็คือหนังสืออนุญาตรถระหว่างประเทศนะคะ กับสติกเกอร์สองอันนี้ทำได้ที่ขนส่งของจังหวัด ค่าธรรมเนียมประมาณ สามร้อย บวกบวกค่ะ ถ้าเจ้าของรถไม่ได้ไปเอง เราต้องมีหนังสือมอบอำนาจ ติดอากรสแตมป์สามสิบบาทนะคะ รวมถึงสำเนาบัตรประชาชนของตัวเจ้าของรถแล้วก็ของเราด้วยนะคะ พร้อมลายเซ็นมาด้วยนะคะทุกคนอ้อแล้วก็อย่าลืมรูปเล่มนะคะ จดทะเบียนรถที่เสียภาษีอย่างถูกต้องด้วยนะ โอเค ลุยเราเริ่มต้นไปที่ช่อง สี่ดี ด้านหน้านี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เราอ่ะเข้าไปที่อาคารผู้โดยสารขาออกเพื่อปั๊มตาในสมุดเล่มสีม่วง ติดอากรสแตมป์สามสิบบาท ด้านหน้าเอกสารมอบอำนาจนะคะ แล้วก็ถ่ายเอกสารทั้งหมดมาหนึ่งชุดค่ะทุกคน จากนั้นกลับไปยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ที่ช่อง สี่ดี นะคะ กรอกเอกสารระหว่างประเทศอีก หนึ่งถึงสอง แผ่น แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมค่ะ หลังจากนี้ก็เอารถไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจอีกนิดหน่อยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะพอเราข้ามสะพานมาแล้วเราต้องมาแวะด่านลาวนะคะ ที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ เพื่อมาทำเรื่องนำรถข้ามลาวต่อค่ะ มาถึงจุดนี้ก็กรอกเอกสารนะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมค่ะอ้ออย่าลืมซื้อประกันด้วยนะคะ ประกันรถยนต์เราซื้อเป็นระยะสั้นนะคะ ประมาณสามร้อยเสร็จแล้วก็แลกเงินเลยค่ะทุกคน
นี่
ได้จับเงินแสนก็วันเนี้ย
จริง
<laughs> พันหนึ่งได้เลย เรทตรงนี้
เมื่อกี้แลกพันหนึ่งนะคะ ได้ห้าแสนเจ็ดหมื่น
เป็นหมื่นกีบโอเค
ใช่ปะฝนตกมากแล้วที่รัก เราทำเรื่องที่ด่านเราเสร็จเรียบร้อยเกี่ยวกับการนำรถเข้าแล้วก็อ่าตรวจคนเข้าเมือง
ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าจะมาเอารถมาเองก็ต้องเผื่อเวลาการมาทำหน่อยนะครับเพราะว่าน่าจะประมาณสองสามสามชั่วโมงเนาะสำหรับคน
ใช่ ฮะคนคนเอารถเข้าครั้งแรกค่ะ จะใช้เวลานานกว่า
ใช่ นานเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว
ก็แนะนำให้ว่าถ้าจะมาก็รีบทำก่อนตอนเช้าอะไรเงี้ย
ฮะฮะ
โอเค
ไปค่ะ
จากหน้าด่านนะคะ ไปอุทยานแห่งชาติน้ำเปียนใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
เกือบถึงแล้วอีกสองกิโลนะครับ
สวัสดีค่ะ พักที่น้ำเปียนค่ะ สบายดี
ที่โรเดอร์
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบใจเด้อ <laughs> โหแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะร่มรื่นอ่ะดาริงดูดิ ว้าว เฮ้ย น่าตื่นเต้นจริงจริง เรามาถึงกันแล้วช่วงเย็นน้ำเปียนยอละปา
ค่ะถึงปุ๊บก็จะมีรถรับส่งคันนี้นะคะ พาเราเข้าไปด้านในที่พักค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากสุดยอดเลย
จริงๆ
ตอนแรกนึกว่าถึงตอนเย็นนึกว่าแบบโอ๊ยอุตส่าห์คิดว่ามันจะแบบมีอะไรแบบ enjoy อีกไหมวะอะไรเงี้ย
private มาก
ตอนนี้กำลังจะไปที่ห้องพักนะคะของน้ำเปียนยอละปา
ระยะทางเข้าที่พักก็เข้ามาไกลพอควรเลยนะคะ เพราะว่าที่พักของเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาแล้วก็อยู่ในอุทยานด้วยค่ะทุกคน นี่เข้ามาแล้ว โอ้ สุดยอด
ปึ๊บ โอ้เย็นมาก
ว้าว
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ โอเคค่ะ เราเช็คอินที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรามาถึงด้านในแล้วค่ะ อ่าทางรถที่รับส่งเขาก็ก็จะมาส่งให้เราเช็คอินที่พักตรงแถวแถวโซนที่เป็นร้านอาหารก่อนนะคะ
จะมา
และตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปเอากระเป๋าไปไว้ที่ที่พักก่อน Let's go <gasps> นี่แหละ หรือว่าจะเป็นตรงโซนนี้ที่เป็นที่พักของเรา ใช่ทางนี้จริงๆด้วย
ตามมาเบย
ตามมาเลย
ตามมากันเลยครับ พอ
ธรรมชาติจัดเลย แต่ทางเดินเขาก็มีติด เขาเรียกว่าไงนะ ติดไฟตลอดอ่ะ เขารู้สึกว่าแบบเออปลอดภัย
เรามาถึงห้องพักกันแล้วนะคะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะทุกคน ดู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 คนฟิน เนี่ย <laughs> อินมาก เดินเข้าประตูมาปุ๊บขวามือนะคะ ก็จะเป็นร่มแล้วก็ผ้าคลุมนะคะ ที่นี่ไม่มีตู้เสื้อผ้านะคะ แต่ก็จะเป็นราวแล้วก็เป็นชั้นวางให้ ถัดมาเป็นห้องน้ำค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากแต่สะอาดเลย
อุปกรณ์ภายในห้องน้ำครบจ้า ทุกอย่าง แปรงสีฟันอะไรทุกอย่าง
ชากาแฟ น้ำดื่มพร้อม แล้วก็มีแก้วไวน์ด้วยค่ะ
นี่เป็นตู้เย็น โอ้โหเสบียงเต็มเลยที่รัก My God ถ้าเป็นช่วงกลางวันนะคะ มุมข้างหลังเนี่ยนะ โซนทางนี้เลยอะเราจะมานั่งแบบ enjoy
เก็บของแล้วก็ดูในห้องเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวเย็นกันนะคะ หิวแล้วไปะพี่เอ็ม let's go ทุกคน
อุ๊ย
ตอนนี้จะไปไหนครับ
ตอนนี้จะไปกินข้าวกันค่ะเอาร่มไปด้วยเดี๋ยว
หลังจากชมห้องพักเสร็จ
เดี๋ยวอะไรนะ เผื่อฝนตก ช่วงนี้หน้าฝน หน้าฝนก็จะบรรยากาศ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชุ่มฉ่ำอ่ะ
เออ
<laughs> ไปค่ะ let's go เลย เฮ้ยเพลงฝนเริ่มมา เพลงนั่นนี่
เห็นอะไรไหมไม่เห็น
<laughs> ป้าถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเถอะ
ใช่ เรามาดูว่าอาหารเขาจะน่าสนใจไหม
ทางนู้น ทางขวา
กินเมนู
โอเคค่ะ ดูเมนูสั่งอาหารก่อน จะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาลาว
เออ
ยำลาบทอด
ยำยำ
อืม แล้วก็มีอาหารจานเดียว แล้วก็อาหารเจ แล้วมีอาหารฝรั่งเลยข้างหลังเนี่ย ไม่ได้ปลา มีปลาไหมคะ
ปลาหมด
ปลาหมดเหรอคะ
เมนูแรกหมูทอดน้ำเปียนนะคะ เราเบิ้ลสองจานเลยอร่อย แล้วก็เมนูที่สองนะคะ อันนี้เป็นหมูผัดพริกไทยดำค่ะ อันนี้คือไข่เจียวลาวนะคะ เขาใส่ต้นหอม แล้วก็มีกลิ่นหอมของอะไรไม่แน่ใจ
หอมของซอสอะไรไม่รู้
นี่ชิมมาเดอร์
แกงหน่อไม่หอม
อืมเขาใส่อะไรทำไมมันเป็นกลิ่นอ่ะ ว้าว อันนี้กลิ่นแปลกมากเลยอะ
หอมหอม
ใช่ค่ะ ไม่เคยกินแบบนี้
อ๋อมันมีผักเพิ่มน่ากินเนาะ
นี่
เราแบบมือ
กลิ่นหน่อเขากลิ่นชัดมากเลยอ่ะ อืมโอเคทุกคน enjoy แล้ว เดี๋ยวเรากินก่อนนะคะ
มันไม่เหมือนอ่ะ
กินก่อนกินก่อน
Let's, uh, Arthur, let's raise a toast, eh? To, uh,
ดูคนเปลี่ยนสถานที่ดูหนัง <laughs> ตอนนี้ข้างนอกแบบฝนตกหนักมากค่ะ และน้ำแบบไหลแรงอะแรงสุดๆ ทุกคน
What he was going to say was beautiful.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายให้คุณทุกคนดูนะคะ ว่าที่นี่มันเป็นยังไง ทุกคนก็จะเห็นมุมอื่นๆ พร้อมกับเราเลย
คืนนี้ก็ good night นะครับ
Good night นะคะทุกคน
โอเค
รักทุกคนนะ
สวัสดีตอนเช้าครับ Good morning
Good morning ค่ะ เดี๋ยวเมื่อวานเรามาถึงที่เราที่เราบอกว่าเมื่อวานเรามาถึงช่วงเย็นใช่ไหม และตอนเช้าเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดเลยนะทุกคนยังไม่ได้เปิดดูวิวด้านนอกเลยว่าตอนเช้าจะเป็นยังไง
ใช่
เราจะเปิดมาพร้อมกันเห็นพร้อมทุกคนเลย นี่นี่จะเปิดตรงนี้
เปิดตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ อยากเห็นเหมือนกัน มา
เป็นไงบรรยากาศตอนเช้า
ฉันว้าวมาก
จริง
รู้สึกถึงการพักผ่อนมากเลยค่ะทุกคน แค่นั่งก็สบายใจอ่ะ จะมีสักกี่สถานที่เนาะที่แบบให้อารมณ์อย่างนี้
ดูดีนะ ชอบครับ
โอเคครับ หลังจากนี้เราก็จะพากันไปกินข้าวเช้ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ออกมาแล้วเราก็เดินมาระยะหนึ่งก่อนนะคะ ก่อนที่รถจะมาเจอเรา
เมื่อวานอ่ะโดนใบไม้ปัดใส่หน้าแล้วมันมืดไง
คือตอนเนี้ย เช้าเนี้ยอย่าลืม insert นะว่ามีอะไรบ้าง
แผนผังทุกอย่าง ห้องพักร้านอาหาร คาเฟ่กาแฟหรือว่าอะไรที่วิวอ่าบริเวณต้อนรับ reception อะไรก็เราดูตามนี้ได้เลย ถ้าเรากลัวหลงจากเส้นทางเดิม
เรามาดูบรรยากาศตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะครับ
ดูดิ ต้องต้องรีบแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะปิดแล้ว
โอเค
เรามา late ไปนิดนึงที่รัก ยังปู เอาไหมเอากับเขาไหมหรือว่าชิมด้วยกัน
กินด้วยกัน
โอเค น่ากินเวอร์ น่ากินเวอร์เวอร์เลย โอ้อันนี้เป็นอาหารลาวนะคะ อัน อันนี้คืออะไรเหรอคะ
ป่นปลา
ป่นปลา อ๋อ แล้วก็ลาบคั่ว
ไส้อั่วทรงเครื่อง
อ๋อไส้อั่วทรงเครื่องนะคะ และอันนี้อะคะ น้ำพริกอะไรอะ
เจียวปลาแดก
เจียวปลาแดก
เราจะกินชุดอาหารคู่กับข้าวเหนียวห่อใบตองนะคะทุกคน
เฝออันนี้เป็นเฝอนะคะ มีเป็นเฝอ เฝอเนื้อแล้วก็เฝอไก่ ขอไทยแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ เฝอก็ก๋วยเตี๋ยวของอ่าลาว เอาเฝอเนื้อวัวนะคะสอง
ไม่ไม่เอาผักชีหนึ่ง
ไม่เอาผักชีหนึ่งอ่ะไม่ไม่ใส่อันเนี้ยหนึ่ง
เราทำสดๆนะครับ
เห็นไหมอ่ะ
ไม่ต้องปรุง
อันนี้เฝอนะคะ ไข่ออมเล็ต
โอ้ยที่รักเอามามาผสมกันนะ
โอเค แล้วก็ นี่ค่ะ breakfast ขนมจีบซาลาเปาก็มีนะ อาหารลาว ปลาป่น ลาบของทางลาวนะคะ แล้วก็เป็นไส้อั่วลาวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะแจ่ว <laughs> แจ่วปลาป่น ถ้าจำไม่ผิด ส่วนอันนี้ อีข้าวเหนียวกับผักสด อ่ะ ถ้าใครอยากจะกินเป็นข้าวแล้วก็กับข้าวก็มีนะคะ เป็นแบบว่ามังสวิรัติก็มีเป็นผักเห็ดรวมนะคะ เป็นเจ ส่วนก็จะมีผัดเมื่อวานที่เรากินอ่ะ ผัดหมู ผัดหมูพริกไทยดำ <laughs> แรม
มาชิมเฝอกันก่อน ผมอ่ะ
ยอดนี่ทุกคน
หืม
มือเลยเหรอ ต้องลองเด้อ อืม
นี่ไง
ไม่ใช่เอาหอม
ก็นั่นแหละ
หอมน้ำซุป หอมมาก อันนี้คืออยากลองที่สุด เป็นไส้อั่วใส่สมุนไพรทำไมคล้ายๆไส้กรอกข้าวเลยค่ะ แต่แม่ไม่ใส่ข้าวอารมณ์ feeling อย่างนั้นเลยค่ะ จกกันทุกคนจกข้าวเหนียวนะคะเช้านี้ก็คืออาจจะอิ่มไปถึงตอนเย็นอะกูว่า
เออเอาให้หมดนะ
อ่ะอันนี้ก็ต้องมาตรฐานทั่วไปอืมอร่อยนะชอบอืมขอน้ำส้มหน่อยอืมอร่อยผัดเห็ดก็อร่อยผัดเห็ดเนี่ยน่าจะเป็นผัดเห็ดเจชอบมากเอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ชิมมาลองฉ่ำๆเลยอะออมเล็ตที่นี่เขาเขาฉ่ำนะเขาไม่ได้แห้งนะอืมเดี๋ยวอร่อย
ชิมแล้วนี่ไง
อืมชอบ อืมทุกคนอร่อยอร่อยมาก เขาเหมือนมันมันมีชีสด้วยอ่ะ เขารู้ใช่ไหม มีชีสด้วยอ่ะทุกคน
คือไม่กด ยกเลิกมันตลอด
ที่รักกดให้ได้ไหม น้ำพริกเผ็ดมาก เนี่ยน้ำพริกของทางลาวอะค่ะไม่รู้ว่าเป็นน้ำพริกอะไร แต่อันเนี้ยเผ็ดเผ็ดแบบกินแล้วขึ้นขึ้นละจี๊ดเลยอะ
เออ
สุดๆ
ได้
อ่า อืมน่าอร่อยเนี่ย อืม โอเคค่ะกินข้าวกันแล้ว
อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่นะคะ เขาก็จะมีทั้งเดินป่านะคะ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปต่างๆนะคะ รถ เอ ที วี แล้วก็ zipline นะคะ มี treetop ด้วย แล้วก็ มันมีหลากหลายมากเลยเลยทุกคนที่เขาจะจัดเป็นโปรแกรมต่างๆ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ คือเราต้องดูอ่าเวลาแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าฤดูที่เรามาเนี่ยนะคะ ก็สำคัญอย่าง เอ ที วี เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็เล่นไม่ได้เพราะเป็นหน้าฝน แต่อย่างอื่นเราก็ต้องมาดูว่าถ้าฝนตกอ่ะก็จะไม่สามารถเข้าไปเล่นได้ เพราะว่าต้องเข้าแบบข้ามเขาไปเหมือนกันค่ะทุกคน ลองลองดูลองลองดูที่สนใจ แต่ว่า เนื่องจากมันใช้เวลานานนะคะ เราก็คงแบบไม่ทันนะ เพราะว่าเรามาหนึ่งวันเนาะมันน่าเสียดายมาก <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศโดยรอบดีกว่า
เลื่อนนักเดินทางเข้าแล้วอ่ะ
ไม่กลัว
ฮะ
ไม่กลัว
เออไม่กลัว
จุดแรกที่เราจะพา
ตอน จุดแรกที่เรากำลังจะเดินไปนะคะ ก็คือวิวของน้ำตกค่ะ
ใช่
ที่น้ำเปียนยอละปา
ไม่มันอยู่ข้างล่างตรงที่เรากินอาหารเมื่อกี้เลยนะ
ทุกคน บรรยากาศดีมาก โอ้เจง ว้าว เราต้องมาคราวหน้าสักสองวันมาเล่นวันหนึ่งอีกวันหนึ่งก็พักผ่อนดูบรรยากาศไปเดินตรงนี้ก่อนค่ะ
ไป
อ่าเอ๊ะแค่ทางนี้ก็ว้าวแล้ว จริงแข็งแรงนะ
สวยเลยนะครับ มาตามมาดูกัน แต่น้ำเขาไม่ให้ว่ายนะ ผมไปตรงนี้เพราะว่า น้ำค่อนข้างเชี่ยวแล้วก็ ลึก นิดนึง คือเหมือนมันจะมีสองทางนะครับทุกคนคือมันจะมีทางนี้ไม่รู้ว่าไปทางไหนกับทางนู้น อ๋อ แต่ทางนู้นเหมือนว่าจะมีลงบันไดแล้วก็ไปที่โขดหินตรงนั้นได้เห็นไหม เออ ลองดูเราไปทางนี้ก่อนไหมว่าไง ทางนี้ใช่ไหม
อ่าเราไปแยกนู้นแล้วนะคะ แล้วก็มาทางนี้กันบ้าง
โอ้เป็นไงกันบ้างครับ สุดยอดจริงๆนะครับกับน้ำเปียนยอละปา ที่พักกลางหุบเขาที่บอกเลยว่ามาคืนเดียวไม่พอจริงๆนะครับและหลังจากนี้เราจะเดินไปเก็บของที่ห้องพักกันแล้วนะครับแต่เราจะพาไปเส้นทางธรรมชาติอีกทางหนึ่งลองไปดูกันเลย
ที่จริงทางพวกนี้เขาก็เดินสำรวจได้เลยนะที่รัก
ใช่ ตรงนี้ก็มี
ใช่ เหมือนว่าเป็นน้ำตกที่เขามาบรรจบกันอะ
ใช่ทางร่มรื่นมาก
อู้
ยังมีเวลาเดินทั้งวันน่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึงชอบตรงนี้จัง โอ้ทางนู้น อยากเดินป่าก็ได้เดินป่าทุกคน
ไป
โอ้ยใบไม้ โอ้ my god จ้ะ เพราะว่าเรามาทางเส้นทางธรรมชาติที่มันสามารถไปท่องพักของเราได้ นั่นแหละ แล้วประเด็นก็คือ
ไม่รู้ว่าทางเป็นอย่างนี้
เรา ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าเราเดินขึ้นมาแล้วทางมันจะแบบประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ฤดูของเขาเรียกน้ำหลากอ่ะ อาจจะเดินได้สบายเลยค่ะทุกคน
ระวังนะ
นะ
เขาไม่ลงไปช่วยนะ
ไป ไปเลยเดี๋ยวไปดู
นี่ไงใช่ป่ะ
เจอแล้วใช่ไหม จริงเหรอ
เอาอีกอะ
สุดยอด
โอเคเจอละ
ไปได้แล้วค่ะ เจอทางแล้วค่ะ
มาแล้วทางนี้
มาแล้วคราวนี้ถูกแล้วค่ะ
เนี่ย กลับห้องได้หลายทางนะฮะ ยังเจ๋งอ่ะ
โอ้สวัสดี
เขาทำทางดีนะครับทำทางเชื่อม
เชื่อมระหว่างใช่
ระหว่างป่า กับทางธรรมดาเขาจะมีทางแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอยู่ที่ใครจะค้นหาเจอ
มันจะเดินกลางกับห้องนะคะแต่จะเป็นทางเส้นทางใหม่ที่ไม่ใช่เส้นทางปกติมันเป็นเส้นทางธรรมชาติ
ครับ
ที่มันจะเชื่อมไปถึงห้องแต่ละห้อง
เออ
แต่เราก็ต้องมาสุ่มดูอ่ะ เพราะว่าป้ายเขาไม่ได้ติดตลอดอะนะ มันจะมีเป็นช่วงเป็นช่วงเฉยๆไป นี่เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะ บ๊ายบายกับบรรยากาศนี้ด้วยนะ ยอดมาก บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชม PuifaiBigm Channel นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และฝากติดตาม อี พี ถัดไปด้วยค่ะ รักทุกคน